นะครับบ้านเมืองเฮาถือภาวะโรคร้ายมาสองปีสามปี
ครับสวัสดีช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่กับบ้านกับซองถือว่าเป็นการไล่ก็พี่น้องเฮาเนี่ยได้เบิ่งนี่ได้ม่วนซื่นเพื่อสิบ่ห่างหาย
อาจารย์สนชัย ได้มีโอกาสมาพบพ้อกับ ดอกฟ้าเพชรภูพาน ซึ่งกับดอกฟ้าเพชรภูพานเนี่ยอยู่นำกันมา
ขาดบ่มี โซเชียล ขาดบ่มีโซเชียลนี่มิดจัดได้เฮาสามปีนี่บ่
หลายหลายปี
แม่น
ได้พ้อกันพอปีพอน้องเลย
แล้วก็ห่างหายกันมานี่ก็ตั้งแต่
ต้องขอบคุณขอบคุณโซเชียลพนันเอง
ครับอ่าเดี๋ยว
ตั้งแต่เฮ็ดก่อนลำเปิด
เฮ็ดให้เฮามีโอกาส
มาดูชมหน้า
โตเนาะ
ได้ยามพี่ยามน้อง
ครับคุณแม่ดอกฟ้าเพชรภูพาน
เรามีไลฟ์กับพี่น้อง
ก่อนลำเปิดโต
ครับ
เบิ่งพี่น้องต้องเฝ้าซื้อบัตรเข้า
เฮานี่ ก็ยัง
ยัง
มา
จำได้อยู่ในก่อน
ผู้งามคือเก่า
บัตรราคา
ยังผู้งามคือเก่าเด้ครับ
ร้อยสามสิบเก้าบาท
หรือเหมาเหมายังทันอยู่ตอนนี้
ก่อนลำดอกฟ้าเพชรภูพานเปิดโตนี่ก็ชื่อว่าอันใดก่อน
เหมาเหมาก็ยังทันนะครับสองงาน
ครับ
เปิดต้นต้นว่าอันใดก่อน
พร้อมนะครับผมพี่น้องนะครับอันสองงานเบิร์ดโปรเราไป
ยังยังตอนนี้ยังว่าท่านได้เบิด
ยังมันบอกนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับได้ชมคืนนี้แล้วก็ชมวันที่ห้าด้วยนะครับ
ยังซื้อได้อยู่ ครับ วันที่ห้า ครับระบบเครื่องเสียงติดพี่น้องพ่อกันอยู่ที่ตลาดดอนแถม
ครับ
อยู่บ้านเขียวคำเลี่ยงเมื่อไปเบิ่งสอดแจงโคโลน้ำกัน
ตั้งใจ
สอดแจ้งมันบอก
ใช่ระบบเสียงจะเป็นยังไงหน้าเวทีสิเป็นยังไงรับเรื่องนั่งเอกรจนาไหมสิเป็นยังไง
ครับ ครับ
นี่มาพ่อพี่พ่อน้องอยู่มองหัน
บอกไงคือแสงสีเสียงจะเป็นยังไงติดตามนะครับผมสำหรับพี่
ใช่
สอนว่าฉากเวทีเนี่ยเนี่ย
น้อง ครับ
อุ้ยงามหายมาฉากมันขนมตาดกับ
ต้องขอบคุณทีมงานป่าอำนาจผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับ
ไอ้ชายใหญ่
ค่ะ
คุ้มทีมเองเลยนั่งลุยกันมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับพร้อมที่
แม่ ใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนกว่า
เราเครื่องเดือนกลัวๆนะครับเพื่อที่งาน
ครับ
ดอกฟ้าเพชรภูพานก็ยังคือเก่าเสียงก็เสียงก็ยังคือเก่า
ที่เสียวมาให้ดีนะครับพี่น้องเขาแบบตีชมเขามาอยู่บอกอุ้ย เวทีจะมัน
ครับ
นะครับตอนนี้ก็
งาม
แม่
ก็รู้สึกของผมว่าเห็นเวทีแล้วเนี่ยคือจัง
ถือว่าหลงมนต์คนสีซ้อน่ะ อาจารย์สมชัยเปิดเป็นประจำเลย
สาวสักหน่อยผู้เบาสักหน่อย
ผมว่ายืนยังผมนี่ผมว่ายืนเท่านี้กับปื้มเด้
เมื่อวานนี่ก็เปิด เปิดฮอดไล่
ปื้มตัว
เวทีเวทีงามเนาะ
ไล่ไล่สด
ครับห้องผู้อยู่เบื้องหลัง
นะครับ
เพราะว่า
นี่ดีอกดีใจน้ำ
เพราะว่าอย่างว่าตี
ครับ
กับความมวลความซื่นพี่น้องครับซื้อบัตรได้ซื้อ
เพราะว่าอยากหาเพลงใหม่ๆให้ อยากกินมันก็
ครับผม
นะครับเหมาได้เหมา
บอกว่าอาจารย์
ตอนนี้ยังทัน
ผลงานเพลงใหม่นะเสียดอกฟ้า
ตอนนี้ยังทันอยู่
สื่อเด้อพี่น้องได้ว่าสื่อกับเราก่อนได้ก็ถือว่าได้ซื้อของ
บัดนี้หลงมนต์คนเป่าแคน
แม่นค่ะลงมนต์คนประแคนเฮ็ดเอง
เอาเอาแม่เหมาอีหลีบ่
อาจารย์การกาล
เบิ่งไรแล้ว
เหมา
วี
กู
อีหลีบ่
เหมา
ค่ะซึ่งกะ
เหมาทำไมเหมาทำไม
เอา
กะ
เหมาแม่
ถ้าได้จังไรแล้วกูว่าเหมาหาใบกูเด้อ
เออนั่น
โอ้โห
อ่า
เอาไล่นี่ว่าแม่ดีไงไล่นี่ได้ล่ะ
อัดอยู่นำอาจารย์สวัสดิ์สารคามค่ะอัด
โอ
อะไร
กรุงเทพ
้อัด
เพลงใหม่นี่เมียปัจจุบันนี่กะ
หาใบไหมโอนไล่รถแห่เนาะ
โอ้ไหลรถแห่ไหลรถ
อาจารย์สวัสดิ์
แห่
เอออาจารย์สวัสดิ์
นะครับขอบคุณด้วย
เอาเนี่ย
แม่นค่ะ
นะครับผมนะสำหรับพี่น้องที่ออกมาในกลุ่มปิดแล้วนะครับ
เมียปัจจุบัน
หรือว่าท่านไหนอย่าง
เจอ
ลงไปข้าวเดี๋ยวมันหนาอย่างเดียวกัน
แต่แต่ผัวเพิ่นว่าเมียฝัน
ไปอย่าง
เออ
มันเป็นเพลงอันบอกผู้หญิง
ไปอย่างไปอย่าง
ดอกฟ้าเพชรภูพานซีรีส์ไซเคิลใหม่
เพลงหยังครับ
เกี่ยวกับเพลงอ่าอิหยังก่อนเมื่อกี้นี่
เออ
เมื่อกี้นี่เพลงอ่ะเพลงใหม่ล่าสุดคือเมีย
แหมตอนนี้แง่กันยังอยู่หน้าประตู
ต้อง
ปัจจุบันค่ะ
ตอนนี้แหม
ล่อจะบอกเขาต้องล่อ
เออ
ค่ะทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นผัวเขา
แอปนี้
นี่
เจ้ามาเว้า
แอดมิดน่ะคือนอนลงแอดมิดน่ะนอนโรงพยาบาล
ยังเที่ยวมา หน้าตาก็ออกจะงาม
เออ
เออ
สไตล์นี้นะครับ
อันว่าเราบันก็ดีอยู่ห้องนั่นกินแต่มาม่ากับไข่ต้ม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงเร็วอีกผลงานเพลงหนึ่งเดี๋ยวสิส่งส่งทางส่งทางไลน์ให้
เคยไปแอดมิดอีตาลี่
เอ่อก็ห้าห้าดอกเทื่อก็ไปลองลองเอาไปซ้อมแล้วก็ดนตรีนำบ้านเฮานี่ก็เล่นได้เพราะเฮาก็ต้องอยากอยากให้มีแบบกาคนร้องนี่ก็ให้มัน
จ้า
อ่า
มีอายุบ่แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นนะสไตล์แบบนี้มันต่อไป
ครับครับ
คือสิให้ดอกฟ้าร้องบ่คิดเงินดอก
โอ้ยสาธุสาธุ
บ่คิดเงินบ่บ่ได้หยังเพราะว่าอยู่นำกันลำบากนำกัน
หัวหน้าบอ
หัวหน้ากับหัวหน้าบอสกับบอสได้เออ
มาโดนพอสมควรกับดอกฟ้าเพชรภูพาน
เออ
แม่น
เอ่อกินสุกกินดิบนำกันแต่ทางห้องอัดนกผู้ไทยอยู่บ้าน
โอ้ เพิ่นก็สิว่าหัวหน้า
แม่นค่ะ
ไผ่พุ่น
บอสผู้ใดอีก
จนอาจารย์
ซึ่งอาจารย์สนชัยก็ ก็รู้จักกับคุณแม่ดอกฟ้ามามาหลาย
ค่ะ
เป็นจังได
ฟ้าหลายปีอยู่
เพิ่นเป็นครูบา
โอ้ย
ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
อาจารย์
ฮะ
ครับ
หลายปี
อ่ารุ่นบุกเบิกค่ะ
ว่า
ครับ
บุกเบิกดอกฟ้าเลย
แม่นแม่นค่ะ
คือน้ำไผ
คือมันเขาแม่มัน
เอ่อตั้งแต่กี้แต่ก่อนเฮาก็อยู่
จะเขาไหนเนี่ย
เขานี่คือไผ
นำกันล่ะอยู่บ้านไผ่ก็
เขาเอง
เขา
แม่น
บ่
คือ
ค่ะ
สุขทุกข์อิหยังก็แล้วแต่เรารู้จักกันเบิดแต่ว่าพยายามสิดันกันซอยกัน
เอา แห
แม่นค่ะ
มันหัวอกเดียวกันแต่กี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ยัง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 
จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลก์กด
พออยู่อยู่
อยู่สุรินทร์นะพี่นะเมื่อบ้านแล้ว
แชร์ช่องดอกฟ้าเพชรภูพานแหน่เด้อค่ะ
มันมาอยู่มันมาอยู่มันกำลัง
อ่าก็ก็มีช่องยูทูบอยู่ค่ะ
เออ
ค่ะกำลัง
โอ้ยไป
ไว้
กำลังกำลังเริ่มต้น
ที่นั่นหานางเอกมา
ไม่ได้หานางเอก
ใหม่หวังว่าพี่น้องช่องอาจารย์สนชัยก็
เขาว่าใส่พระเอก
เออ
สิแบ่งปันความรักความคิดฮอดหาช่องดอกฟ้านำเด้อ
ดาวหยังดาวซินโดรม
ดาวซินโดรม
ค่ะ
ผู้ใดอยากให้อาจารย์สนชัยกับดอกฟ้านี่เฮ็ดผลงานเพลงร่วมกันผลงานเพลงอาจารย์
โอ้ โอ้ย
นั่น
สนชัยบ่เอาเงิน
นั่น
นี่
เอาเป็นเพลงคู่ได้บ่เพลงคู่ได้บ่
ให้ดอกฟ้าไปเลย ฮะ
เพลงคู่สมจิตได้บ่
ถามหาคนตาเอก
บ่
เพลงคู่สมจิตนี่
ก็เป็นมึง
แต่งให้เรียบร้อย
อ๋อ
แม่น
แล้ว
อา
ค่ะใส่ไปแล้ว
หนึ่งเดียวในใจที่ไปหาน่ะก็เฮาก็
อ๋อ
ใช่
เฮ็ดให้แล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะว่ากับสมจิตนี่เฮ็ดให้เรียบร้อย
หมายหมายหมายถึงว่าอยาก remix remix ใหม่จั่งซี้นะเอามา remix
บ่บ่บ่ที่ไม่ให้ดอกฟ้าผู้เดียว
อ๋
โอ้ ขอบคุณค่
อ
เอ่อเพราะเพราะหยังว่าที่เพราะว่าการรีมิกใหม่นี่ก็สมจิตก็ต้องไปอัดกับดอกฟ้ามันสิยากเวลาเฮาไปรับเชิญจังซี่
ะ ค่ะ
ครับ
โอ้ยเขาก็มีแต่ใส่คนนั่น
ไปไผไปมันซะ
เนาะ
หนูเขาบอกคิดว่าใส่เขาบอกคิดว่าคุ้ยสิใส่แย่
มันสิได้โชว์ผลงานเพลงใหม่เพราะว่าดอกฟ้าบ่ได้ไปกับสมจิตแล้ว
ไม่ได้ไก่ใส่คุ้ยซะ
ค่ะเนาะ
ตะกี้มันค่ายเอ็ม
เออ
ดีเทป
มันบ่ได้ใส่คนนั่นนี่
อ่าเป็นผู้
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
ดูแล แต่ตอนนี้เออเพิ่นมีค่ายมีหยังแล้วเดี๋ยวเพิ่นบ่มีค่ายแล้วเฮาก็ตอนนี้
แม่นอิสระแล้วค่ะ
เฮามาอิสระมาเฮ็ดใหม่ดีกว่า
อิหยัง ซื้อหยัง
เออถ้าถ้า เอฟ ซี ของเฮาให้กำลังใจให้ยอดกดไลค์กดแชร์ก็มันก็สิเฮาก็สิหาอยู่หากินได้
ซื้ออีหลีเลย
ค่ะ
แล้วบัดนี้อาจารย์สนชัยนี่เฮ็ดให้ฟรีๆเด้
ใครก็ยังจื้อได้อยู่ อยู่ในตัวอัจฉริยะ
โอ้สาธุ
เออแล้วบัดนี้
ได้นี่จื้อได้
สาธุ
แต่ง
เลย
อาจารย์นำค่ะ
ผลงานเพลงให้ฟรีๆแล้วก็สิพยายามเฮ็ดให้ผลงานเพลงเกี่ยวกับ
ขอบคุณอ่าชุดสวยๆจากพี่สุสายใยค่ะ
เอาว่าอยู่นี่ไม่ได้ซื้อเองเลย
อาจารย์มาตรฐานผู้ไทย
อ๋อ
เออคือคือก็สไตล์ของ
โอ
ช่
้
กัน
วงเพลงผู้ไทยนี่ ดอกฟ้าได้มีโอกาสรำอยู่ใน อ่า หนังละ เรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่อง
ใส่ประสันคุยกับว่าถอดทีมกันได้ซื้อ
สวรรค์บ้านนอกกกอก เดอะซีรีส์นะคะเป็น
ซื้อแน่หล่ะเอ้ยไล่ละหมื่นสองหมื่นพุ่นน่ะแต่ว่าบ่แรงหรอกอย่าถามเจ้าของฟรีหลายเอาต้องผับป้าก็จะให้
อ่า ผู้กำกับสมยศศรีสมบูรณ์เพิ่นให้โอกาสกับดอกฟ้า ไปเป็นแม่ครูกับพ่อสมจิตค่ะดอกฟ้าเป็นแม่คำแพง พ่อสมจิตเป็นพ่อคำพา
อืม
ค่ะ เร็ว ๆ นี้ค่ะก็
เออเจอ
เสียบุญหาผู้ใด
สิออกสู่ให้พี่น้องได้เบิ่ง
ซุมื้อนี้คุณแม่
ทางโรงหนังค่ะ
ซุมื้อนี้ก็ยังรับงานปกติแม่นบ่ครับ
รับงานปกติค่ะ
อ๋อ
ถ้าบ่มีโควิดก็ ก็ได้ไปอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยัง
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ย เนี่ย มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มาเป็น
สามัคคีกันไว้สามก้อนเสา
เป็นเวทีแรกสำหรับ
ครับ
อยู่นี่
ปีนี้
รักกันไว้เถิด
ค่ะ
หลังจากที่หยุดยาวโควิดมา
เราเกิดร่วมแดนไทย
แม่นค่ะ
ก็
แม่นค่ะ
ก็คือพักยาวเลยแม่นบ่ครับ
จะอยู่ที่ไหนไหนก็ไปกัน
ค่ะ มื้อนี้มื้อนี้มาแล้ว
เพื่อสามัคคี
เป็นนิมิตหมายอันดี ขออนุญาตขอศีลขอพรกับครูบาอาจารย์
ไปไป
ครับ
ผู้เป็นอาจารย์พ่อดอกฟ้าผู้หนึ่งเนาะ ก่อนขึ้นเวที สาธุ
สาธุขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขององค์บรมครูฤาษีพ่อแก่ก็ดี
จะจะรอบไหนปากเป็นปีนะนะ
ธนาคาร
โอ้ยไม่ใช่
ดอกฟ้า
รวมรวม
เป็นต้นไป
จงไว้ไทยตลกเด่นแน
ขอให้ลูกหลานทุกท่าน่ไปสังขารของ
ก็เห็นแต่ว่ากับเขมเล่นน้อยอย่างเล่นมันได้เที่ย
อ่านะครับการเดินทางเป็นของ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง
โปรดโชดช่วงชัชวาลนับตั้งแต่มื้อนี้
อยู่ดีไม่แห้งกันสุขุสุขคนครับ
รายการมือคือรายการปิดเห็นไหม
ฮะเอากับมาจอบย่ำพิษนี่ล่ะ
การติดตาม จิตมโนภาษาจิตใจ
มวยดีมันดียกซี่ยกหาตอนนี้เวลาอะไรนี่
มานะมามาให้เป็นเมตตากับ
มันเป็นไม่แจกติ๊บมาค่ะบอส
สองโอ้ยมันเลยเวลาแล้ว
ลูกหลานทุกท่าน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็
สองทุ่มสิบเก้านาที
อ่า
เรื่องงามย่ำดีพี่น้องครับเหลือเวลา
นี่นะครับ มีโอกาสเท่ากันได้มาพอกัน
นะครับอีกประมาณสิบ นาทีพอกันในกลุ่มปิดตอนนี้ในกลุ่มปิด
ถึงเวลาก็มีโอกาสก็ได้มาพอกัน
เวลาจัง
ห้าพันเจ็ดร้อย
เออ
อ่าลูก
คนโอ้
ครับโอ้
ได้ ได้เหรียญ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ
พ่อแก่จากอาจารย์
ผมขอบคุณ
นะครับ
อุทัยองค์เลข
หลายๆ
หลายก็หาพันก็ดีใจแล้ว
กระถึงร้อยเท่าซุมื้อนี้
ครับ
แม่ค่ะแม่
ค่ะก็ยัง
ที่แรกเบิ่งอยู่พันเก้าเบิ่งอยู่สองพันอยู่สองมือสาม
ครูบาอาจารย์อยู่เนาะ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิ
เพราะว่าทั้งเอาหา
มือครับ
อ่าไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วแต่ก็ยังยกใส่เก้าเท่า
ขอบคุณพี่ๆขอบคุณเอื่อยๆที่ซอย
แม่ครับ
ซุหัวอยู่
เหมาบัตรมานำครับ
ปักทุ่มใบหัวใจทุกดวง
ค่ะอาจารย์เพิ่นเพิ่นไปแล้วก็เหลือกายสังขาร
ครับ
นะครับที่ร่วม
อาจารย์สนชัย
อันอันนี้
สนับสนุน
ดอกฟ้าก็ขออนุญาตเป็นลูก
สนับสนุนปิดเอออันนี้
ครับพี่
เบื้อง
สงวน
น้องเนาะ
ต้น
ลิขสิทธิ์
ต่อ
นะครับ อันนี้
บ่
ไปเด้
คือ
อ
กันมีเวลา
อันนี้สงวน
เบื้องต้น
อัน
ลิขสิทธิ์
คร่าวๆครับกับคุณแม่ดอกฟ้าเพชรภูพานนะครับ
ว่าสงวนลิขสิทธิ์มื้อนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพเดินทางมาจากอำเภอปากซอง
ตำนานนะครับหลงมนต์คนสีซอครับพี่น้องนะครับเอาโอเคเนาะครับเนาะ
ครับ
เออแดนสระบุรี